เรื่องบางเรื่องไม่จบแค่ความตาย เพราะบางวิญญาณยังคงรอใครบางคน ที่ไม่เคยได้รับคำลาสุดท้าย หลังจากคืนนั้นที่เธอบอกกับผมว่า หนูยังไปไม่ได้ เพราะแม่ของหนูยังไม่รู้ว่า หนูไม่อยู่แล้วคำพูดนั้นยังวนเวียนในหัวผมเหมือนเสียงสะท้อน มันไม่ใช่เสียงหลอน แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความผูกพัน ความห่วงหา และความรัก ผมตัดสินใจทันที จะตามหาแม่ของเธอให้เจอ ไม่ใช่เพราะหน้าที่ แต่เพราะหัวใจของเธอยังผูกติดอยู่ที่คนคนนั้น ผมไม่มีชื่อ ไม่มีเฟซ ไม่มีเบอร์ ไม่มีแม้แต่รอยเท้าทางกฎหมายให้ตาม แต่เธอก็ไม่ปล่อยให้ผมหาแบบลำพัง คืนนั้น เธอมาในความฝันอีกครั้ง ฉากในฝันคือบ้านไม้ยกพื้นกลางทุ่งนา มีคุณยายคนหนึ่ง นั่งซักผ้าอยู่ใต้ถุน กับเสียงเธอที่พูดเบาๆว่า แม่อยู่ที่นั่น ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีโซเชียล ถ้าแม่ไม่เห็นหน้า ก็ไม่มีทางติดต่อกันได้เลย ตื่นขึ้นมาด้วยหัวใจเต้นแรง รีบวาดภาพในฝันเท่าที่จำได้ แล้วเริ่มตามหาหมู่บ้านที่ดูเหมือนในฝันผ่านอินเทอร์เน็ต และโพสต์ถามในกลุ่มต่างจังหวัด ผมกลับไปหาหลวงพ่อที่วัดเดิม เล่าเรื่องฝันให้ท่านฟัง หลวงพ่อพยักหน้าก่อนพูดเบาๆว่า ก่อนหน้านั้นเคยมีโยมผู้หญิงคนหนึ่งพาแม่มาทำบุญที่วัด ผู้เฒ่าคนนั้นไม่ใช้โทรศัพท์ เธอเล่าให้พระฟังว่าถ้าแม่ไม่เห็นหน้าก็ไม่มีทางติดต่อกันได้เลย ท่านยังจำได้ว่าหมู่บ้านนั้นอยู่แถวอำเภอห่างไกล ต้องขับรถไปหลายชั่วโมง ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่เงียบและสงบ เหมือนรออะไรบางอย่าง ผมใช้เวลาเกือบวันเต็ม ขับรถขึ้นเขา ลุยทางลูกรัง จนกระทั่งถึงหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนากับภูเขา ผมเดินถามชาวบ้านทีละหลัง จนมีลุงคนหนึ่ง ชี้ไปที่กระท่อมไม้หลังเล็กๆ ยายคนนี้เหรอ ลูกสาวไม่กลับบ้านตั้งแต่ปีก่อน แกก็เอาแต่เฝ้ารออยู่ทุกวัน ไม่ยอมไปไหนเลย หน้าบ้านมีกลิ่นข้าวต้มลอยมาอ่อนๆ คุณยายคนหนึ่งกำลังตักข้าวต้มจากหม้อดิน เทใส่ถุงเล็กๆ อย่างประณีต ผมเอ่ยปากถามด้วยน้ำเสียงเบาๆ ยายครับ เออใช่ลูกสาวของยายที่ชื่อ ยังไม่ทันพูดจบ แกเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาสั่นไหว น้ำตารื้นทันที ลูกไม่เคยกลับมาเลย แต่แม่ก็ยังทำข้าวต้มไว้ทุกเช้า เผื่อวันไหนเธอกลับมา จะได้กินตอนร้อนๆ ผมกลืนน้ำลายแทบไม่ลง แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ตั้งแต่ตอนรับออเดอร์ข้าวต้มถุงเดียว ไปจนถึงโกฐกระดูกในศาลาหลังเก่า คุณยายฟังจนจบ นั่งเงียบอยู่นาน ก่อนจะพูดเบาๆว่า แม่อยากไปหาเธอ แม้จะไม่ได้กอด แม้จะมองไม่เห็น แค่ได้บอกลาลูก แม่ก็พอใจแล้ว คืนนั้นเรากลับมาที่วัด ในมือยายถือถุงข้าวต้มเล็กๆ ที่ยังอุ่น ในมือผมถือโกศกระดูกของลูกสาวของเธอ ธูปสามดอกถูกจุดขึ้น บรรยากาศนิ่ง ลมพัดวูบเดียว เหมือนโลกเงียบลง คุณยายพูดกับสายลมว่า ลูกจ๋า แม่อยู่นี่แล้วนะ ไม่ต้องรออีกแล้วนะลูก ถ้าได้ยินแม่ให้รู้ไว้นะว่าแม่รักโลกเสมอ ไม่ว่าวันไหน ทันใดนั้น เงาร่างโปร่งแสงของเธอก็ปรากฏขึ้น สวมเสื้อยืดสีซีด ผูกผมแบบที่แม่เคยทำให้ มือถือถุงข้าวต้ม ดวงตาแดงก่ำแต่มีรอยยิ้มเล็กๆ เธอมองแม่แล้วพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า แม่ หนูกลับมาแล้วนะคะ ขอบคุณที่ยังรอหนูจนถึงวันนี้ เธอหันมามองผม พยักหน้า ยิ้มเบาๆ แล้วค่อยๆเลือนหายไปกับแสงจันทร์ ออเดอร์ข้าวต้มแค่ถุงเดียว กลายเป็นคำสุดท้าย ที่ผูกหัวใจของแม่และลูกไว้ด้วยกัน ขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องราวของผมจนจบ เรื่องนี้อาจเริ่มจากการส่งข้าวต้มแค่ถุงเดียว แต่กลับพาผมไปพบกับความรักที่ไม่มีวันตัดขาด บางครั้งสิ่งที่วิญญาณต้องการ ไม่ใช่การปลดปล่อยจากห้อง แต่คือคำลาจากคนที่เขารักที่สุด ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า ที่อาจทำให้คุณมองการส่งอาหารตอนกลางคืนไม่เหมือนเดิมอีกเลย